พี่น้องมาเบิ่งรถราคา สามหมื่นเก้าพัน นะครับรถราคา สามหมื่นเก้าพัน แต่เป็นรถกระบะนะครับ เป็นแคปนะครับแคป ใส่งานได้ทุกอย่างปกติทุกอย่างเลยนะครับใส่งานได้นะครับมาเบิ่งรถ สามหมื่นเก้าพัน มันสิเป็นจังไดนะครับอ่ะ ไฟหน้าใสๆนะครับไฟหน้าใสนี่อันนี้ผมคัดให้แล้วนะครับไฟหน้าใสๆนะครับฝาหน้ากระโปรงนะครับฝากระโปรงก็จะมีรอย ตัวนี้แตกนะครับสีแตกนะครับสีแตกกันชนหน้าก็มีรอยสีแตกคือกัน นะครับ สีสันฝั่งซ้ายนี่สวยอยู่นะครับสีดำหลังคงหลังคานะครับบ่มีแตกบ่มีร่อนนะครับบ่มีแตกไม่มีร่อนนะครับล้อแม็กก็ได้อ่าของ Ford นะครับ Ford ปีสิบเอ็ด สิบสองมาใส่นะครับ อย่างกับพ่อใส่ได้นะครับพี่น้องราคานี่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับแม็กไลนงไลเนอร์สวยเลยนะครับแม็กลงไลเนอร์สวยนะครับ ท้ายพวกท้ายพวกยังกับบ่มีผุนะครับ ท้ายบ่พงบ่ผุนะครับ ใช้งานได้นะครับ เบิ่งภายในพี่น้องนะครับ ภายในตัวนี้เป็นรถปีสี่แปดนะครับเป็นรถปีสี่แปดเครื่องยนต์สองพันห้าเปิดแคปได้นะครับเป็นแต่กระจกข้างมือหมุนนะครับ แต่เป็นกระจกข้างมือหมุนนะครับ สภาพภายในก็เรียบร้อยอยู่นะครับนะครับราคา สามหมื่นเก้าพัน ผมว่าโคตรคุ้มแล้วนะครับคุ้มเลยนะครับ ดีก็ซื้อมอไซค์นะครับตากแดดตากฝนอันนี้ขนของได้หาเงินได้นะครับเขาให้เขาสวนนะครับเขาฮอดเมืองได้นะครับเพราะว่าภาษีบ่ขาด นะครับภาษีบ่ขาดนะครับ ถ่ายกะ เนี่ยครับฝาถ่ายตรงนี้นะครับ ป้ายทะเบียนกาฬสินธุ์นะครับเด้อนะครับ สภาพยางนะครับ สภาพแม็กยางนะครับ พอใส่ได้นะครับกระทรงกระซี่สวยด้วยครับพี่น้องนะครับ ไม่มีหักไม่มีดามนะครับ รถสภาพก็คือใส่งานได้นะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นใส่ซุมือนะครับเพิ่นเอารถมาเทิร์นผมนะครับคันนี้นะครับ เอามาเทิร์นผมนะครับ เนี่ยก็ตัดออกไปเลยตามสภาพนะครับเครื่องเสียงใช้ไม่ได้นะครับเครื่องเสียงใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง สีสันนะครับสีสันมีแตกนี่เด้อครับพี่น้องนี่นะ แตกนะครับ มีรอยขีดข่วนฟังนี่นะครับนี่ ฝั่งขวานะครับนี่ ล้อแม็กก็มีครบนะครับภาษีหกแปดด้วยครับภาษีหกแปดนะเดี๋ยวว่าเบิ้งครับ ภาษีหกแปด เดือนมิถุนายนนะครับ หกแปดนะครับ เบิ้งห้องเครื่องครับบัดนี้ ห้องเครื่องนะครับ ของเครื่องเดิมๆนะครับรถบ่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักกระแทกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้านหนาเม็ดองเม็ดอางยังอยู่ครบเลยพี่น้องนี่นี่ครับนี่ครับ เป็นเป็น เป็นจุ้มเป็นจุ้มนี่ครับนี่ กลมๆนี่นะครับ ขับข้านหนาเดิมๆนะครับ ได้พวงมาลัย power เด้คันนี้ได้ power แล้วนะครับไหนมีพวงมาลัย power นะครับ เครื่องแห้งๆนะครับเครื่อง สองพันห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า เครื่องนี่บ่พ่นบ่อายแน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับเครื่องเครื่องยนต์นี่ไม่มีพ่นไม่มีอายเลยนะครับควันบ่ดำควันบ่ขาวนะครับน้ำบ่ดันลูกค้าเพิ่นขับใส่อยู่ซุมื้อนะครับ แอร์มีนะครับแต่ว่าบ่เย็นนะครับเพิ่นบ่ได้ใส่สายพานนะครับ มีหน้าปัดเลื่อนไม้ใส่บ่ได้นะครับหน้าปัดเลื่อนไม้ใช้ไม่ได้นะครับ เกียร์ต่างๆเพิ่นใส่บ่ได้นะครับเนี่ย เกียร์ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ใช้ได้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนมีครบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผม เลขเครื่องเลขคัสซี ชัดเจนนะครับเลขเครื่องเลขคัสซีชัดเจนทุกอย่าง นะครับเอาพี่น้องสนใจเด้อนะครับ พี่น้องบ่ซีเรียสนะครับราคาก็โคตรถูกแล้วนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าสายด่วนมาหาผมเลยนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปดรถจอดอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม